เปิดชีวิตล่าสุดอูภาณุในวัย 45 ปีหลังไม่ค่อยมีผลงานในวงการบันเทิง เชื่อว่าคอละครช่อง 7ต้องจำอดีตพระเอกตัวท็อปแห่งวิกหมอชิตคนนี้ได้อย่างแน่นอนสำหรับอูภาณุสุวรรณโณ พระเอกสุดฮอตที่ไม่ค่อยมีกระแสข่าวแต่กลับมีผลงานมากมาย แถมผลงานแต่ละเรื่องก็สามารถทำให้คนดูชื่นชอบและจดจำ อาทิเชลยบาป แก้วตาหวานใจ สาวน้อยร้อยล้านและอื่นๆอีกมากมาย แต่ปัจจุบันอูภาณุไม่ใช่พระเอกแล้วเพราะต้องยอมรับว่ามีนักแสดงหน้าใหม่เข้ามาตามยุคสมัย แต่เจ้าตัวก็ยังมีผลงานละครให้ได้ชมตลอดนะ ในบทตัวร้ายและตัวรองบ้าง ยอมรับในฝีมือถ้าไม่ดีจริงคงอยู่ไม่ได้ถึงทุกวันนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถึงแม้อูภาณุจะมีชื่อเสียงโด่งดังแต่เจ้าตัวกลับใช้ชีวิตที่แสนเรียบง่าย ไม่ติดหรู ปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้ทำอาหารทานเอง ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นต่างชื่นชมกันอย่างมากมาย วันนี้ทางทีมงานของเราก็ได้นำภาพล่าสุดอูภาณุมาฝากกันด้วยเข้าไปชมกันเลยค่ะ